ช่างฝีมือแอร์รถยนต์ บริการซ่อมแอร์รถยนต์ รับเปลี่ยนหม้อน้ำ โดยช่างผู้มีความชำนาญ ประสบการณ์สูง รับซ่อมแก้ไขดัดแปลงแอร์รถยนต์ทุกชนิด แอร์รถยนต์เย็นไม่ดี มีปัญหา เชิญมาที่นี่ครับ ครับ ครับ ครับ
ตัวนี้ถ่ายน้ำมันเครื่องใหม่นะครับ ตัวนี้เป็นของเก่าถ่ายมา อันนี้ไส้กรองเก่า อยากจะรู้ว่าข้างในมันสกปรกแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวจะผ่าดูว่าข้างในมันสกปรกแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวดูข้างในว่ามันสกปรกแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวจะผ่าดูข้างในมันสกปรกแค่ไหน เป็นการผ่าดู เยอะ นั่นคือความอยากรู้ครับ อยากรู้ว่ามันตันไหม เออ ก็สกปรกเหมือนกันนะข้างในเนี่ย มันปิดเลย เทมันเก่าทิ้งก่อน ตัวนี้คือไส้กรองน้ำมันเครื่องนะครับ ถอดมาก็ดำนะครับ ดำ ดำไปตามสีของน้ำมันนะครับ ปกติพวกนี้จะสีขาวนะครับ สีขาว นี่คือไส้มันนะครับ ไส้กรอง คือไส้กรอง ถือว่าดำ ของผมนี่ใช้ไป 10,000 กิโลนะครับ ตัวนี้ใช้ไป 10,000 กิโล ถือว่าดำนะครับ ดำนะครับ ทีนี้ของผมใช้ไป 10,000 กิโล ปกติก็ใช้ 5,000 กิโล ตัวนี้ผมทดลองใช้ไปสัก 10,000 กิโลว่ามันจะเป็นยังไงครับ นี่ถ่ายใหม่แล้วครับ ถ่ายไปใหม่แล้ว นะครับ ดำนะครับ ดำ ก็ดำไปตามสีน้ำมันเครื่องนะครับ ดำ ดำครับ ถอดออกมาเนี่ย เป็นโตโยต้าเดนโซ่นะครับ Made in Thailand Made in Thailand นะครับ Made in Thailand โตโยต้าเดนโซ่ Made in Thailand นะครับ ดำนะครับ ดำ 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 ดำนะครับ โอเค นี่ก็อยากดู อยากรู้ อยากดู อยากเห็นนะครับ ว่าไส้มัน ไส้กรองน้ำมันเครื่อง ถ่ายน้ำมันเครื่องก็ต้องเปลี่ยนกรองด้วยนะครับ นี่คือถ่ายน้ำมันเครื่องไปแล้ว กรองผมเปลี่ยนไปแล้ว อันนี้เอามาถ่ายมาผ่าดูว่ามันข้างในเป็นอย่างไร ไส้กรองน้ำมันเครื่องก็เห็นนะครับ สกปรกนะครับ โอเค